นี่ท่านที่เขารบท่านที่มียศมีเกียรติตั้งหลายตึงบอกว่าก็ไม่ยิงป้าใจเสื้อขาวเสื้อลายมากันที่นี่สวัสดีก็สถาตั้งหลายตึงยิงตึงใจมาช่วยกันวันนี้สวัสดีสายน้องสายปีกินกันเต็มที่การงาน
เออ วายออกสูงสูงดู แต่ไปลืมจ้างซอเด้อ
ไปบะปอเลี้ยงแบบบุฟเฟ่จะไปแป่งแรงเตก็เมื่อมานั่งกันหามมาห่วมก็เฮือนใหญ่เฮือนงาม บอกนี้ก็อย่างอันนะวันนี้เปิ้นมาลักมาหลายพร้อมอกพร้อมใจได้มาจูช่วยกำ
โอ้เจ้าภาพเจอแขกหลายวันนี้นะ
จิม และได้
ก่อนมามีในบุญเฮาถึงบาได้แม่ปะมามีธุระเฮาถึงบาได้แม่หันแม่ทองใบบ่ขึ้นบ้านใหม่หลังแงมถึงบาได้แม่หันสายพี่สายน้องอยู่ได้หล่อเมากากาขายบืดบืดก็ขึ้นบืดบืดกันล่องที่ได้แม่หันแอลแอพี่น้องเป็นวาสนา
อะไร
นะปู
โอ้โหน่าบุญตั้งแต่ไอ้เหย
จ้างโซมีจ้างหลายเขายังมาได้มาแม่เนาะ
เจ้า
บะหมี่แน่บุญถึงมาไทยแม่ปะหันใส่ยอดพักลาคือตึงแห่บานูนมาโซวันนี้นะว่าเป็นแน่บุญต้องขอขอบคุณแม่ทองใบเสียงท่านจะไปขับผมกว่าจะไปด่าผมหนีใครซอนี่เป็นปีบ้านเฮานี่ม่วนละ
ไอ้ยาไปไปเพื่อสอบเป็นปีไอ้เหย
ของกินกันลำมีแม่คนก็ใจดีเลยเนาะ
ก็ได้ประกันไล่ปี บ่มีบุญตึงบ่ได้มาป้าบ่มีคิดธุระตึงบ่ได้มาหันวาสนาก็น่าบุญมาตันมากินห่วมตันหามสายปีสายน้อง ป่อใจก่อนไอเป็นป่า อีในละค่ะจะฮับเป็นของ
อ๋อล
เฮากับเฮาว่าเหมือนปีกับน้องนาบุญชาติก่อนนะปากมา
อันนี้ป่าอันนี้คล้อง
เจ้า
ป่าจะได้อยู่ในคล้องเนี่ยกะ
ก็เฮากับเฮาว่าเหมือนปีกับน้องข้ากับกูท้องเฮาได้มาโอจาโมเฮาจังซอศิลปินล้านนาขอฝากกำจากับสัตว์หาเนื้อไตคิดว่าเป็นลูกคิดว่าเป็นหลานก็ป้อน้อยป้อนานเอลอาแน่ไป
อีกา
จิม และดัง
จะขอฝากตัวไว้เป็นพี่เป็นน้องถึงแม้นมาใดเกิดกับห่วมต้องเดียวกันแต่ว่าเฮาอยู่แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมโหนต้าโหนตังยังบักไก่บักไก่มาซออำเภอเปาบ้านหนองป่ามานะขอเป็นลูก เป็นหลันตึงเอาแอแน่ไป วันนี้เฮาได้แม่ครับใจฝากเป็นลูกเป็นหลานกูขอ
ถ้าลูกเขยนี่เปิ้นบ่เอาละก้าเนาะ
มาแน่มาแน่ไอ้หยาไอ้หยา
อี
จะขอฝากตัวไว้เป็นพี่เป็นน้องถึงแม้มาได้เกิดห่วมต้องเดียวกันแต่ว่าเฮาอยู่แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมมาสอนองปานมอนขอยกมือไหว้ แต่แสมต่อจะขอเป็นลูกเคยหูกิ่งการเขาเกยลวดเลยมาเป็นไป บ่าวเท่าแต่บ้านเฮานี่มีว่ะแม่
ก็น่าว่า
เอาคือกิ่งการสักคนนะ และน้องนะ
ก็เขาจะเอากันเป็นพี่เป็นน้องถึงมาได้เกิดก็ร่วมต้องเดียวกัน จะอยู่ร่วมแผ่นดินทองดินธรรมมาการมางานมาช่วยกันเต็มที่ มีงานก็แล้วยังบ่ปอมีตึงเสียงซอเออหนอเสียงปี
ฮะ แม่
จะเอากันเป็นน้องเป็นพี่วันนี้มารวมเฮือนงาน
เมื่อวานฟังซอแมลงจะมีเสียงเพลง
เจ้า
ดีไม่ดีจะมีมวยแหม
โมยัง
จ้างซอจะตีกันกะ
โอ้มาตั้งแต่จะตีหัวกันนี่
อันนั้นแน่
อันปิกรถคนกันเนอะ
ถ้ามันอู้บ่เข้ากัน
นักเกนะ โมเฮาจังซอเขาจะปากันเฮาจะยกตีต่ำเอาไปตั้งตีสูงพร้อมใจกันนะตึงปู่ตึงลุงจะขอขอบคุณก็พี่น้องเจ้าบ้านนะเหมือนตากว้างหวังพอตั้งเงาเพื่อจะได้เป็นแนวเป็นไม่เศร้าเงี้ยงกำ
เอาแต่แต่เนี่ยวันนี้นะเออ
จิม เลยเนาะ
วันนี้จ้างโซทีมงานนายทวัดเอามาต้อนรับกับคนฟังลุ่มหามกูแรกแต่เจ้าทวัดลำปาง
เจ้า
สาวชัยปาการคือวิไลอีน้อง
คนงาม
บาเดว่าป้อเลี้ยงเปิ้นยื่นน้ำมาแข่งมาชื่อไอ้จันตาบาขาดโตขโบกพ่องบาเดว่าเวลามาข้ามาแม่เจ้ามาพ่อมขอฮือน้องอสูระวังดีดี
ขอบคุณค่ะ อันนี้แผนกเสิร์ฟแจ้งซอยอ่ะ
นั่นแหละ
ก็ได้จะเสิร์ฟเหล้าบะ
วันนี้จ้างโซทีมงานไอ้ธวัฒน์เอามาต้อนรับในงานกระสมศักดิ์ศรี คนฟังละไผ่จะไปฟังหนีจ้างโซบนเวทีเอามาเปลี่ยนกันอู้แถมมันนึ่งก่อนเตอะ หมอกแรงลงมาวันนี้จันตาจะโชว์ลีลาบทบ
ไอ้ยาฟังโบตึกอะไอ้ยา
ู เชี่ยจ
นักแกี
เลยน้องนะ
ฟังฟังฟัง
อะไรวะ
เสียงซอเริ่มดังแหมแล้วเสียงซอเจียวเจียวมันบาดใจเสียงไผ่
ของไผ่
เป็นเสียงกิ่งการอีนายกับจันตาปอใจมานั่งรอซอทอง นกป่าบินบ่จ้างกำปีคือแววบินเลิงเป็นแต่ลมมาตอง
แม่น
เฮากับเฮาก็เหมือนปีกับน้องแดดทอดฮือกายเป็นเย็น
ไปเหมือนปี้เหมือนน้องได้ได้
นี่ยัง
ไอ้ใครไปเป็นผัวเมื่อกันเป็นปี้เป็นน้องได้ได้
มาน้องมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าเพิ่งรำคาญ
อะไรวะ
เสียงนี้แฟนคงจำได้
อะชะชะชะ
เสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงน้องกิ่งกา
ใคร แหละ
กลัวเปิ้นบัดจำกลัวเปิ้นบัดหูจัก
เมินเมินมาเตือเอาแต่แต่เด้อ
เจ้า
วันนี้มียังได้จะว่าไปโจนมดแต่ว่านะโบโตกระตึงบ่หกไปในกำซอพิษพาสเตอร์ผ่านลัดตัดใดเพราะว่าปากกับใจนี่มันบ่อยู่ที่เก่าตึงขบตึงกัดมีตึงมัดตึงศอกมีตึงก้างตึงงอกมีตึงศอกตึงเข่ามีตึงลวกตึงเก่งมีตึงเด้งตึงเด้ามีตึงสวกตึงเข้าตึงขย่าเวที
เอา อืม เอาเอาเอา เอาลุงลังอะไรเนี่ยอ๋อ ไปเลย
เอาวันนี้เอาเข้ามา
มาปืดไปเลยนี่นะ นักเก
มันมีตึงตบตึงอะต่อยกับมีตึงถอยอะตึงบุกมีตึงแตงอะตึงซุกมีตึงลุกตึงหนีมีตึงเหล่าตึงควักมีตึงสวกตึงจีมีให้มีดีมีปีต้องมีก้อยมีลบมีทำมีดำมีขาวมีสั้นมียาวกู้นี้มาแล้วเว้ย
แม่เอ๋ย
แรงแมวเนี่ยชอไปเลยอะ
มันนักเก เนอะ
ได้แม่เนาะเลยน้องนะ
ตึงติดตึงเควดก็ตึงติดตึงแสบตึงเจ็บตึงแสบก็ตึงแนบกลางหลังพี่น้องมาฟังจะไปฟังลำคาญพอเขาจะห้ามกันนะเอากันนะมดขีด
เอาเลย
ตึงปุกตึงซุกก็ตึงอาลุกตึงงุยตึงห้องตึงอุยตึงมุยตึงมีดมันเป็นภาษามันปัจจัยกีดกีดเดี๋ยวเขาจะดูตั้งดี
นะ
เว
กำลังนี่นะกันเยอะขา
ที ตีนมันสั้น
พอทั้งหลังโบพอทั้งหลังบดทั้งหลังบดนะ
อะไรยัง โอ้
กองเชียร์ทั้งหลังบดยังมีเด้อ
ปั่นจังจังซอกะเฮามานั่งหันคนฟังบักการก็จะไปฟัง นี่พ่อก็ซอให้พ่อก็ซอดีซอบนเวทีเพราะวันนี้มันกว้างคืออายุตั้งลกเจ้าจะอยู่ตั้งบนปากไผ่มันจะอมโกดไผ่มันจะตัว
มาแล้ว เออ มา ลูกเธอนะ
ชี่
เอ้ย
อากดไผ่มันจะตัว
มันเรียกว่าจ้างซอกอันนี้มันมีหลายอย่างจ้างซอกกับซอกจ้างแล้วมันบ่จ้างอย่าเหมือนกัน วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่อย่าลังแงมจ้างอโซน้ำผามวันนี้ก้อยห้อมเต็มที่พิจารณาต้องก็มาเมื่อแต่อาบาพิจารณาแน่ก็มาเมื่อตะกี้จ้างโซกู้ส่งคืนมาที่นี่แล้วไอ้จะตีเอื้ออะไร แล้ว
ใส่กระโปรงสั้นเดี๋ยวเนี่ย
เออเนี่ยระวังดีๆนะเออ
จะไม่สะปืดไปเลยนะ
วันนี้ทำมาบุญเปิ้นว่าคืนบ้านใหม่เอามาฮับใจตึงบ้านใกล้บ้านไก่ระวังกิ่งกาญน์กับจันตาพ่อใจจะมาวาดลวดลายไปฟ้องแปลงใจขึ้นวันนี้แม่ซอกับไอ้ตาสามตอจะยกจะยอเอาเสื้อผ้ามาเนี่ยฟืน
เฮ้ฟังเถอะ
เลยน้องนะ
ก็มีข่าวมีดับก็มีธรรมมีโลกมีนรกก็กู้กับสวรรค์ศิษย์ก็ต้องมีครูหมู่ต้องมีมารเรื่องการเรื่องงานห้ามกันยามเจ้า
แม่ แน่นอนค่ะ อ่า
คนหนุ่มก็นักคนเฮาก็ไล่จะแบ่งกันเป็นใจจะเอาใจขี้เล่าจะซ้อสินหำกัวฟังก้าคนเฮาบ่มีไผจะเขย่า
เออ
เวที
มาม่วนมาม่วนมาได้ไอ้อย่ามาโซโซเมีย เอาเป็นบ่าวเลยแม่เนาะไอ้อย่ามาโซโซเมีย
เป็นบ่าวอยู่ โอ้ประเดี๋ยวนี้ไอ้เป็นบ่าวอีก
เห็นไหมล่ะ กิ่งกาญน์เป็นสาวก็
เจ้า
จับเบ๊ะ
ก่อนนั้นนะจิตตั้งจะแบ่งกันคนส่วนจะฮือมันมุนก็ตึงปั้นตึงตัว บ่มีคนบ่มีตีไว้ครัวแม่ยิ่งบ่มีผัวมันบ่หนัวมนกลปันว่าอ้อยกับจางก็แม่แห้งกับแนนมันเป็นของกู้กันนี่ตึงบ่ปน
เดี๋ยวน้องกับไอ้ไปเลยนะกะ
จิมไม่เป็นของกู้กัน เลยนะ
มาพ่อตาวันมาข้ามาแม่เจ้ามาพ่อมาไอ้ไอ้ยังมาง้อมในหัวอกหัวใจวันนี้แม่ป้าใส่กิ่งอาการอีนายจะตาพ่อใจไอ้ขอถามได้โก
ว่า
ป้าป้าว่าให้งานยามาแล้วยังมีเจ้าอีนายเป็นสาวจะต้องมีตัวป้อจะเหลียวหลังถามคนพญาหม้อตัวป้อน้องเขา จังไม่กี่ ไอ้เป็นคนอู้ชื่อ
ตัวป่อย
ตัวป้อไอ้กะ
ผัวกะ
ถึงวันนี้แน่นี่ไอ้นี่เป็นเมาเท่าซอกแห่กู้เฝ้าแล้วมันก็ยังบ่มีมาป้ากิ่งอาการถือว่าอย่าโชคดีมาหาวันนี้ไอ้พี่ก็ใครได้เกิดมาจัดนี้ถ้าบ่ได้เมียจ้างโซจะไปตายแขวนคอที่ในโดงป่ามา
เอาฟังตายเตอฟังคือสั้นแต่ไอ้เหย
เนี่ยอย่าง
ชีวิตนี้ยังมีหวังอยู่
ใครจะฮือ
น้องนะกะ
จริงหรือ
สี่ห้องหัวใจกิ่งกาญน์ก็ยังว่างจะมี